เราเคยเราเคยอย่างงี้ไหมไอ้เชี่ยกูไม่ดีตรงไหนหรือขอโทษนะ
นี่แหละเป็นปัญหา
หรือกูสกปรกหรือกูเหม็นหรือเปล่าว่าทำไมไอ้เชี่ยผู้ชายอยู่ข้างกายมึงและสำคัญออกกำลังกายสุดๆด้วยไม่ยอมมีอะไรกันเคยมามานั่งคุยกันอย่างนี้ไหมอะ
ถูก ถูก โอ้ยคุยบ่อยบ่อยมากบ่อยบ่อยจริงๆก็ถามแบบคนอื่นเห็นรูปเราเลยทำไมเธออยู่กับเราเธอไม่เอาเราวะ
เออ
นี่สกปรกเหรอเหม็นเหรอมีตรงไหนไม่โอเคหรือเปล่าหรือแบบรุนแรงเหรอก็ไม่เราก็มานั่งดูตัวเองแล้ว
อืม
อันดับแรกเราต้องถามตัวเองก่อนว่าตัวเองผิดอะไรหรือเปล่ากูมีกลิ่นตัวไปไหมวะหรือว่าตรงนั้นกูไม่สะอาดหรือตรงไหนที่มันดูน่าเกลียดก็ไม่มี
อืม กูก็ล้างนะ
แล้วเออและโอ้โหและฟิตด้วยบอกเลยแล้วก็มีวิธีดูแลใช่ป่ะ
กูก็โกนนะ เออ
แล้วก็ไปทบทวนแฟนเก่าๆโอ้โหคนเก่าก็ใส่กูไม่ยั้ง
อืม
คนก่อนก็เอากูนู่นนี่นั่นไม่ใช่แล้ว
อย่างเยี่ยงทาส
จริงเคยฟ้าเหลืองคือเขาเขาจะเขาฟ้าเหลืองเลยนะ
นี่ไง ทุกคนเคยผ่านฟ้าเหลืองมาก่อน
จริงแบบแล้วเรามานั่งเครียดแบบคนแบบอ่ะไม่ใช่กูแล้วคุยกันอ่ะให้ปรับปรับอ่ะเดี๋ยวจะแก้ไขเชื่อไหมพี่เขาเคยพูดกับหนูว่าไงว่า
ว่า
เอางี้วันไหนตัวเองจะเอาตัวเองบอกเขามาเลย
แต่เรื่อง
คือกูต้องเดินไปบอกตัวเองวันนี้จะเอากันมันมันมันไม่ได้ป่ะ
แต่เรื่องนี้ไม่ได้มันเรื่องนี้ด้วยอารมณ์
เออถ้าคนเราแบบแบบเออนั่งแบบ
ทำทำไมอย่างเงี้ยอ่าถ้าถ้าถ้าสมมติจับอย่างนี้นะรู้แล้วแปลว่าไอ้สัตว์เดี๋ยว
อะไรอย่างเงี้ย ต้องรู้แล้ว เออสะกิดละ
มึงไม่ตรงเนี้ยเดี๋ยวก็ต้องคืนเนี้ยแต่
และในทางกลับกันพี่แจ๊คในมุมผู้ชายถ้าแบบไม่อยากเอาผู้หญิง
แห้ง
อย่างแรกเลยเครียดเงี้ย
อืม